สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวอมรมณีพามประสิทธิ์เลขที่ 39 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/5 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการทำกิ๊บที่ทำจากแผ่นเฟรมถักด้วยไหมพรมค่ะ ซึ่งสินค้าของเรานะคะเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาศิลปะเพื่ออาชีพของคุณครูนันทรัตน์ความชอบ หรือครูบัวนั่นเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ1นะคะก็จะมีแบบนะคะ ซึ่งในแบบอันนี้นะคะเรา ได้สาธิตเป็นของดอกบัวนะคะ อันดับที่2นะคะคือแผ่นเฟรมนะคะ อันดับที่3นะคะคือไหมพรมค่ะ อันดับที่4นะคะคือ เข็มค่ะ อันดับที่5นะคะคือกรรไกรค่ะ อันดับที่6นะคะคือกิ๊บค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะคือปืนกาวค่ะใช้สำหรับติดต่อ ติดระหว่าง แผ่นเฟรมนะคะที่เราตัดนะคะกับกิ๊บค่ะ ค่ะงั้นเรามาสาธิตวิธีการทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะคือการตัดแผ่นเฟรมค่ะให้เป็นรูป ให้เป็นลายตามนี้นะคะโอเคค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะนั่นคือขั้นตอนการถักค่ะงั้นเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ ค่ะเราปักตามรูปกันได้เลยนะคะ ชึบ พอปักเสร็จนะคะเราจะได้ เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เหลือเราเก็บขอบข้างบนนะคะ โอเคค่ะงั้นเรามาเริ่มเก็บขอบกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มเก็บขอบกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็ได้ทำการเก็บสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเรามาเริ่ม เก็บสีเขียวกันเลยค่ะ เมื่อเก็บขอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดด้ายข้างที่อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ตัด เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำสิ่งที่เราได้ประดิษฐ์มานะคะ ติดกับกิฟต์ค่ะ โดยใช้ ปืนกาว นะคะ เราก็เอากาวนะคะ มาติดที่กิฟต์นะคะ รอจนกาวแห้งสนิทนะคะ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ และนี่นะคะก็คือสินค้าที่เสร็จเรียบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้ผ่านเพจ ศิลปะ 4.0 by ครูบัวคนสวยอีอีค่ะ แล้วก็ผ่านทางเพจของดิฉันนั่นเองค่ะ เพจ Gift of Mine นั่นเองค่ะ นี่นะ นี่นะคะเป็นหน้าตาของเพจนะคะ นี่เป็นหน้าตาของเพจนะคะ ไม่มีเพจอื่นมากกว่านี้นะคะ ทุกคนไม่มีเพจอื่นมากกว่านี้นะ ถ้าเพจอื่นเป็นเพจปลอมแล้วนะคะ ทุกคน นี่เนาะ นี่ ลายรูปหมูนะคะ อันนี้เป็นลายรูปหมูนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อ ได้ตาม ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าคนไหนเนี่ยสนใจที่ อยากให้เรานะคะไปส่งต่างจังหวัดเนาะอยากให้เราส่งต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถทักมาสอบถามหรือว่าคุยกันได้นะคะทุกคน คุยเรื่องราคาค่าส่งเลยอย่างเงี้ยเราคุยกันได้ค่ะราคามันเป็นกันเองนะคะราคา39 บาทเป็นราคาที่สามารถแตะต้องได้ค่ะ เหตุผลที่ดิฉันคิดที่จะทำ กิฟต์นี้มานะคะเพราะว่าคือดิฉันเนี่ยค่ะเป็นคนที่ผมยุ่งนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลย คือดิฉันเป็นคนที่ผมยุ่งง่ายมากนะคะแล้วดิฉันก็รู้สึกว่า เวลาที่ดิฉันเอากิฟต์มาติดเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้ามันเป็นกิฟต์อย่างเดียวอะ มันจะสวยยังไงเราสามารถ modify กิฟต์ให้มันสวยได้อย่างไรนะคะ ดิฉันเนี่ยที่บ้านดิฉันเนี่ยก็มีแผ่นเฟรมเยอะเหมือนกันเนาะ ดิฉันก็เลยคิดว่าการที่เรานำแผ่นเฟรมเนี่ยมาติดกับกิฟต์มันน่าจะช่วยเสริมสร้างความสวยงาม ให้กับกิฟต์ของเราได้นะคะก็ดิฉันก็เลยตัดสินใจที่จะทำสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ กิฟต์ของเรานะคะก็มีหลายลายมีหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือกตามความสนใจของลูกค้าสามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะ ราคาเนี่ยราคาแค่39 บาทเท่านั้น แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนค่ะคลิปนี้นะเป็นคลิปวิธีการสอนใช่ไหม คลิปนี้นะคะก็เราลดราคาด้วยเนาะ ราคาจาก39 บาทเหลือราคาแค่35 บาทเท่านั้นซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากค่ะทุกคน ผลงานอะสามารถติดตามผลงานของเรานะคะได้ที่เพจ Gift of Mine เลยเมื่อกี้ที่เราให้ดู หน้าจอเพจเนาะหรือว่าเพจนี้นั่นเองค่ะนี่เพจนี้เลย นะอันนี้เป็นลายรูปหมูเนาะ ที่เราบอกทุกคนไปนะคะ นี่เลย นะ สามารถสอบถามได้นะคะสามารถสอบถามจากร้านนี้ได้เลยนะ เรารับโอนนะคะผ่านทางธนาคารเนาะแล้วก็ wallet นะคะ เราสามารถนัดรับได้นะคะที่ศรีราชานะคะ หรือว่าในเขตแบบ ในเขตฉะเชิงเทราหรือว่าในเขตชลบุรีนะคะแต่ ถ้าคุณลูกค้าน่ะเป็น จังหวัดอยู่ที่จังหวัดอื่นนะคะก็สามารถทักมาสอบถามหรือว่าถ้าสนใจจริงๆนะคะสามารถทักมาสอบถาม ได้ที่เพจศิลปะ 4.0 by ครูโบคนสวยอีอีนะคะแล้วก็สามารถทักมาได้ที่เพจของดิฉัน Gift of Mine นะคะ ซึ่ง ร้านเรานะคะก็ขายเกี่ยวกับกิฟต์เนาะอย่างที่เราบอกกันไปเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะทุกคน ย้ำอีกรอบนะคะทุกคน เพจนี้นะคะเพจชื่อเพจว่า Gift of Mine นะคะ สามารถมาสั่งซื้อสินค้ากันได้นะคะ อย่างที่เราบอกทุกคนไปนะคะ ก็วันนี้เนี่ย คลิปเรานะคะก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดตามได้ผ่านเพจของเราเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ